สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะพามา เก็บตัวอย่างดิน ในที่นานะครับ ไปตรวจนะครับ ไปตรวจหา ธาตุ สารอาหารครับ พวก NPK นะครับ และตรวจค่า pH ของดินนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ จะทำการ เกลี่ยหน้าดินนะครับ เราจะเอา เศษวัชพืชหรือพวก อินทรีย์วัตถุนะครับ ข้างหน้าดินออกให้หมดนะครับ แต่ว่า อย่าเอา หน้าดิน ออกไปเยอะนะครับ โอเคได้แล้วครับ สำหรับการเลือก พื้นที่นะครับ ที่เราจะทำการ เก็บ ตัวอย่างดินนะครับ ในพื้นที่ ที่เขาบอกมานะครับ คือว่า ประมาณ 10 จุดในพื้นที่ 10 ไร่นะครับ แสดงว่าก็จะใช้ประมาณ พื้นที่ 1 ไร่ต่อ1จุดนะครับ แต่ของผมนะครับ ของผมพื้นที่ไม่เยอะนะครับ พื้นที่อยู่ประมาณ 3 ไร่นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ เก็บตัวอย่างพื้นที่ประมาณไร่ละ 2 จุดนะครับ แล้วก็เราก็จะมารวมกันนะครับ แล้วก็วิธีเลือกนะครับ พื้นที่ที่เราจะเก็บ ตัวอย่าง ดินนะครับ อย่าไปเอา ตรงใกล้ที่กองปุ๋ยหมักนะครับ หรือว่า ตรงพื้นที่ใกล้ มูลสัตว์คอกวัวคอกควายนะครับ เราจะไม่เอานะครับ เพราะว่า ค่า การ อะไรค่าสารอาหาร มันจะไม่ตรงกับดินทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีสารอินทรีย์เยอะกว่าที่อื่นนะครับ แต่ เดี๋ยวก่อน แต่ตามภาคอีสานนะครับ ข้อเสียก็คือพื้นที่แต่ละพื้นที่ดินจะไม่เหมือนกันนะครับทำให้การ วัดค่า NPK หรือค่า pH นี่แตกต่างกันของขนาดในทุ่งที่เดียวกันนะครับ ผมว่านะครับ ฉะนั้นถ้าใครมีที่ตรวจวัดแบบว่า ตรวจวัดที่เขามีขายแบบเป็นชุดนะครับ มาตรวจเองก็จะดีนะครับผมว่าตรวจเป็นชุดเป็นจุดเป็นจุดเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละงานเนี่ยผมเคยวัดค่า pH เนี่ยยังไม่เท่ากันเลยครับ เพราะว่าภาคอีสานเราน่าจะเป็นงานเล็กนะครับเอา ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะทำการ ขุดนะครับ ขุดให้เป็นรูป ครับเราจะสับ จอบหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เราหาได้นะครับ นี่ผมใช้จอบนะครับ สับลงไปครับให้เป็นรูป อะไรล่ะเป็นรูปตัว V นะครับ เป็นรูปตัว V ลงไปเลยนะครับ สับสองข้างครับ ครับ ก็ดินขึ้นมานะครับ ประมาณความลึกประมาณ15เซนนะครับนะครับ ประมาณ15เซนหรือ1หน้าจอบนะครับ แล้วก็ ดินที่เราขุดเราจะไม่เอานะครับ นี่คือจุดที่เราจะเอานะครับ อันนี้ผมจะเอา ที่ตักนะครับมา เราจะเอาข้างๆนี้นะครับเอาข้างไหนก็ได้ครับ เอาข้างไหนก็ได้ ให้ความหนาประมาณ 1-2 เซนนะครับนะครับ ให้ความหนา 1-2 เซนนะครับนะครับ เสียบลงไปแล้วครับนะครับ เราก็จะได้แล้วครับนี่คือ1จุดนะครับ แล้วเราก็ไปทำอย่างนี้เหมือนกัน ทุกจุดนะครับ อย่างนี้เหมือนกันทุกจุดเลยนะครับ แล้วถึง จะเอามา ผสมรวมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ จุดอื่นให้มันครบนะครับแล้วเราจะมาผสมกันครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีขั้นตอนยังไงนะครับ สำหรับ ถ้าเป็นในพวกไม้ผลนะครับไม้ผลนี่เราก็จะไป ขุดตรง ทรงพุ่มนะครับขุดตรงทรงพุ่ม ให้ ความลึก ก็จะประมาณ30เซนนะครับ30เซน คือว่าข้างบนนี่15เซนเราจะไม่เอานะครับจะไม่เหมือนกับพื้นที่ปลูกพืชรากตื้นนะครับ พืชรากลึกนี่เขาจะเอาลงไปอีก30เซนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปขุดต่อครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำต่อไปนะครับ แบบหนึ่งนะครับ วิธีเก็บก็คือ ถ้าเป็นสมมุติว่า10ไร่เนี่ย เราก็เดินแบบทะแยงนะครับให้มันเป็นลักษณะฟันปลานะครับการเก็บ นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันจะได้ดินแต่ละพื้นที่ที่ ลักษณะ แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วเราจะได้มารวมกันนะครับ หลังจากที่เรา ขุดดินมาได้แล้วครับเราก็เอามาคลุกเคล้านะครับให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เราก็แผ่นะครับ ตากร่มไว้นะครับ จะตากใส่กระสอบหรือตากใส่ถุงอะไรก็ได้นะครับ ตากไว้ในร่มนะครับผึ่งไว้ในร่มนะครับ ผึ่งไว้จนแห้งนะครับ ผึ่งไว้จนแห้ง เราควรจะเก็บ ตอนที่ดินมีความชื้นอยู่นะครับ ตอนที่ดินมีความชื้นนะครับไม่ใช่ดินแฉะนะครับ ดินมีความชื้นก็คือหลังจากที่เราเก็บเกี่ยว ผลผลิตนะครับ หรือว่าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ แล้วก็ อีกทีหนึ่งก็คือ ก่อนที่เราจะเริ่มการเพาะปลูกนะครับ ก่อนสักประมาณ2 เดือนนะครับ เพราะว่าเราจะส่งตรวจเนี่ยเราจะใช้เวลา เขาจะเอาไปตรวจใช้เวลา2 เดือนนะครับ จะใช้เวลาในการตรวจ2 เดือนนะครับสำหรับ สถานีพัฒนาที่ดินนะครับ ครับผม เราจะตากทิ้งไว้นะครับ จนแห้งเลยนะครับ เราก็ตากไว้จนดินแห้งแล้วนะครับ มันก็จะเป็น เม็ดเป็นเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ ดิน เราก็ ทำการ เอามา เกลี่ยให้เป็นรูปวงกลมนะครับ เกลี่ยให้เป็นรูปวงกลมนะให้ดินสม่ำเสมอกันนะครับ ให้มีความหนาประมาณเท่าๆกันนะครับ แล้วเราก็จะทำการแบ่งนะครับ แบ่งเป็น4ส่วนนะครับ แบ่งเป็น4ส่วนนะ แล้วเราก็จะทำการแบ่งเป็น4ส่วนนะครับนี่ครับ ขีดไว้เลยครับนี่ครับ แล้วก็เกลี่ย ส่วนที่เราจะเอาไปนะครับ เราเอาไปแค่ส่วนเดียวพอนะครับ ให้ ปริมาณประมาณ500 กรัมนะครับ500 กรัมนะครับหรือครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเราถุงมาแพ็คกันครับ นี่ครับ แบ่งเป็น4ส่วนนะครับทำเป็นกลมๆแบ่งเป็น4ส่วนแต่เราแบ่งเอาไปแค่ส่วนเดียวนะครับแบ่งไปแค่ส่วนเดียวนะครับเพื่อส่งสถานีพัฒนาที่ดินนะครับ ก็ จะทำการมากรอกใส่ถุงนะครับ เอาไปประมาณครึ่งกิโลนะครับครับหลังจากที่เรา ได้ ดินใส่ถุงแล้วครับ เราก็จะมาทำการ เขียน มีชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ตาม ที่เราอยู่เลยนะครับ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนหรือว่าที่อยู่ตามพื้นที่ที่เราอยู่นะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ระบุไว้ด้วยว่าพื้นที่นี้เราจะใช้ปลูกอะไรนะครับ เขียนไปเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เราเขียนนะครับ ใส่เบอร์โทรครับ หลังจากที่เราเขียนแล้วนะครับ เราก็จะใส่ถุงแยกต่างหากนะครับ นี่ครับ เราจะใส่เป็น2ชั้นนะครับ ซ้อนเป็น2ชั้นนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอา กระดาษที่เขียน ที่เราเขียนไว้นะครับ ใส่ลงไป ในถุงข้างนอกนะครับ ใส่ลงไปในถุงชั้นนอกนะครับ อย่างนี้ครับ มันจะมัดเป็นสองชั้นนะครับ มัดชั้นดินไว้ก่อนนะครับ มัดถุงชั้นดินไว้ก่อน ลืมไป มัดถุงข้างนอกไว้ครับ อันนี้ถุงข้างนอกนี้ การถุงเป็นถุงใส่ไอ้นี่นะครับ กระดาษที่เราเขียนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับแล้วเราก็นำ ไปส่งที่สถานีพัฒนาที่ดินได้โดยตรงนะครับ หรือว่า เอาไป ฝาก ให้กับ สถานี หมอดินอาสานะครับ ประจำหมู่บ้านนะครับ ให้เขาเอาไปให้นะครับ อันนี้ผมก็จะไปฝาก หมอดินหมู่บ้านนะครับ ให้เขาเป็นเอาไป ส่งให้เรานะครับ แล้ว ประมาณสักประมาณ2 เดือนนะครับเราถึงจะตรวจเสร็จนะครับเขาถึงจะแจ้งเรามานะครับ แจ้งเรามาว่า ดินของเรา มีอินทรีย์วัตถุเท่าไหร่มีแร่ธาตุอะไรเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการตรวจ เอาตัวอย่างดินนะครับไปตรวจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามให้ ช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ